สวัสดีครับมื้อนี้มา รดต้นไม้ในสวนครับ นี่เป็นหมากม่วงน้ำดอกไม้นะครับต้นของเพิ่นก็เป็นดอก ออกมา หลายรุ่นนะครับ เป็นดอกรุ่นใหม่กำลังออกมาอีกนะครับ รุ่นใหม่แต่ว่าซุ้มเก่าก็แก่นะครับ แก่ กำลังสุกก็มีนะครับ อันนี้กำลังสุกนะครับ ต้นบ่ทันใหญ่ครับแต่ก็มีหลายหน่วยเนาะ นะครับ อันนี้ก็มะขามเปรี้ยวยักษ์ครับแก่แห้งหมดแล้วนะครับนี่ ขามเปรี้ยวยักษ์นะครับนี่ ครับแก่แล้วนะครับ พร้อมที่จะเก็บเอาไปไว้ทาเฮ็ด เป็นมะขามเปียกเนาะขามเปียกใส่ต้มใส่แกงนะครับ มื้อนี้ก็สิมาหดต้นไม้มื้อนี้แหละครับ ให้เดี๋ยวต้นเพิ่น นะเดี๋ยวต้นเพิ่นหลาย นะครับหมาก ทุกชนิดต้นไม้เนาะก็ต้องได้รับน้ำนะครับ สงสารเพิ่นก็คือสิได้รดน้ำให้เพิ่น มันแห้งนะครับ พี่น้อง FC นะครับ แห้งหลายนะครับแห้งหลาย นะครับนี่ก็สิรดต้น อันนี้เป็นต้นหมาก ต้นคือจังต้นไอ้ม่อนเฮาเนี่ยนะม่อนบอรี่นะฮะม่อนบอรี่นะปลูกเอาไว้ก็เป็นหมากมันก็ ออกลูกดกดีครับ แต่ว่าคันน้ำบ่ถึงก็ มันก็เหี่ยวไป ลูกมันออกหลายอยู่ นะครับ บางนาคันหน้าฝนก็โอเคนะครับ หน้านี้ก็อยากแห้งให้น้ำบ่ทันเนาะ นะครับ หลายอย่าง นี่ก็เป็นต้น เอิ้นว่าต้นหมัก อันนี้ใหญ่หน่วยใหญ่คือกันนะครับ บ้านเฮาเอิ้นว่าต้นหมักไอ้ นี่เด้อ ลืมฮอดชนิดต้นไม้บ้านนะครับ จำชื่อหมากนี่บ่ได้เด้อบาดนี้ครับพี่น้อง FC <laughs> โอ้ยเนาะ หมักเมาใหญ่ครับหมักเมาใหญ่เนี่ยหมักเมาใหญ่ หมักเมาใหญ่ครับ ต้องก็ให้น้ำมีหลายต้นนะครับปลูกไว้หลายต้นอยู่ อันนี้ก็ต้น อินทผลัม แต่ว่า ก็ปลูกไว้นี่นะครับ เพิ่นก็ บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดเพราะว่ามันหมู่นี้มันต้องผสมเวลาเพิ่นออกดอกนะครับเฮาก็บ่ค่อยได้ ดูแลเพิ่นดอกก็ปลูกไว้ซั่นละ นะปลูกไว้ประดับ <laughs> ก็ ทนทานอยู่ครับ ทนทานน้ำอยู่ แต่ว่าก็เหลือต้นเนาะ ก็ต้องให้น้ำนะครับเนี่ยต้นอินทผลัมปลูกไว้โดนเติบแล้วล่ะครับ ก็มันต้องผสมครับพวกนี้จังสิได้กิน มีตัวผู้ตัวเมียคือกันนะครับ ต้องเอาผสมเอา นี่ออกดอกมาธรรมชาติแล้วก็ได้กินหมากนี่บ่แม่นครับต้องผสม พวกเรานี่พืชบางชนิด มันบ่ สามารถผสมเองได้นะต้องผสมให้เพิ่นนะครับใบเพิ่นอาจจะดอกเพิ่นอาจจะบ่ปลิวไปหากันมันต้องเอามาใส่เคาะใส่กันนะ ตามสูตรเนาะ ครับนี่ก็ต้นมักย่อต้นมักย่อครับก็ปลูกไว้นะ ไว้ถ้ายกย่อเพิ่นว่า ต้นมักย่อครับ มี ใบมีหยังคือกันครับ ไปหมกใส่ป่าแล้วก็หมากเพิ่นก็ไปตำกิน นะครับเนาะเป็นสมุนไพรครับสมุนไพร ก็ทนทานครับเพิ่นนี่ก็บ่ตายง่ายดอกครับ นานๆรดน้ำเทื่อก็บ่เป็นหยังนะครับเพิ่นก็ทนของเพิ่นอยู่นะครับ ทนของเพิ่นนะครับ นี่ก็หน้าแล้งก็เป็นซี่ละครับมัน ได้ต้นไม้อันนี้ต้นพุทราแห้ง แต่ว่าก็ จักหน่อยเพิ่นก็ปลงใบใหม่ครับพุทราเนี่ยออกดอกออกหยังทุกปีนะครับ ก็ได้กิน พุทราใหญ่นะครับพุทราใหญ่สองต้นนะอยู่นี่สองต้น ก็ถือว่าเพิ่นก็ให้ดอกออกผลทุกปีนะครับ กินบ่ทันก็โล้นถิ่มอยู่ดินนี่แหละครับ บ่ได้ขายนะครับ ปลูกไว้ในสวนนะครับเป็นการปลูกป่าปลูกต้นไม้ต้นไหลที่กินได้แน่บ่กินได้แน่นะครับเนาะ ก็ ถือว่า คน มักปลูก เป็นว่าคนมักปลูกครับ นี่ก็คือกันครับต้นมักเหมาใหญ่คือกันนะได้มา 3-4 ต้นก็มาปลูกไว้ในสวนเนี่ย นะครับก็ยังทุกต้นครับจักน้อยก็คงจะได้กินเพิ่นละนะ จักน้อยก็คงสิออกดอกออกหยัง <coughs> นี่ก็มีต้นตัวผู้ตัวเมียคือกันได้ครับ ถ้าเกิดเป็นตัวผู้อาจจะบ่ได้กิน นะต้องมีต้นตัวเมียเนาะ มีต้นอินทผลัมต้นนี่แหละใหญ่กว่าหมู่ครับใหญ่เป็นตาได้กินครับแต่ว่าก็บ่ทันฮู้ว่าสิเป็นจังไดเนาะ อินทผลัมต้นนี้นะรดน้ำให้เพิ่นอยู่ นะครับ อินทผลัมใหญ่ครับ ในสวนแปลงนี้ก็สิมีเนี่ยนะมีต้นมะพร้าวน้ำแน่อินทผลัมมี ต้นหมู่นี่แหละครับที่ว่ามานี่แหละ <laughs> แต่ว่า ก็บ่ทันได้ผลอีหยังมากมายแต่มีมะม่วง มะม่วงก็โอเคอยู่ครับบักม่วงก็ได้กินอยู่นะครับบักม่วงก็ ออกทุกปี นะ บักม่วงสีม่วงก็มีสองต้นนะครับ ม่วงหน่วยใหญ่ๆก็มีอยู่นะครับม่วงพันหน่วยใหญ่ๆหน่วยละเกือบกิโลพุ่นนะครับ เนาะ อันนี้ก็รดน้ำให้เพิ่นครับ เหลือตนเพิ่นคือกันเพิ่นก็ทนอยู่ครับทนแดดทนฝนคือกันเพิ่นผู้นี้ แต่ยังบ่ทันฮู้ว่าดอกเพิ่นจะออกมายามใดเนาะคันออกดอกมาก็สิได้กินอยู่กับบ่จักนะครับเพิ่นนี่ นะต้องเบิ่งซะก่อนเนาะ พุทราก็พอได้กินอยู่ครับ พุทราก็รดน้ำให้เพิ่นเดี๋ยวก็มาแต่งกิ่งครับนั่นก็ตัดให้เพิ่นปลงใหม่ นะเพราะว่าต้นเพิ่นก็ใหญ่ออกหลายแพร่หลายนะครับเพิ่นเนี่ย อันนี้พุทราใหญ่นะครับหน่วยบักใหญ่นั่นล่ะ แต่ว่ามันก็ธรรมดาโดยธรรมชาติแล้วคันบ่ มียาป้องกันแมงมันก็สิมีแมงนำครับแต่ส่วนใหญ่อยู่นี่ก็บ่ใช้สารนะครับ นะมีแมงก็บ่เป็นหยังกินไปนำกัน คนก็กินไปนำแมงนั่นแหละครับ <laughs> นะฮะก็ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ นะครับปลอดภัยไว้ก่อน มื้อนี้ก็มาเลาะรดน้ำเนี่ยครับนี่ต้นมะขามยักษ์ก็โอ้ออกดอกหลายนะครับพี่น้องนะออกดอกหลาย หน่วยใหญ่ครับหน่วยใหญ่มะขามยักษ์เนี่ยหน่วยใหญ่นะครับหน่วยใหญ่ อันนี้เดี๋ยวสิได้เก็บแล้วครับเนี่ย นะสิได้เก็บแล้วพุ่นนะหน่วยเพิ่น นะ หน่วยบักใหญ่ครับเป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์ครับ ซื้อมาจากพันธุ์มาจากนครปฐมนะครับ มาปลูกเอาไว้เดี๋ยวมื้อนี้อาจจะเก็บแล้วครับ แต่ว่าก็ให้น้ำเพิ่นจักหน่อยเพิ่นก็สิออกดอกรุ่นใหม่มานะครับนี่เป็น รุ่นเก่า รุ่นก่อนฝนนะออกมา แต่ว่าก็เพิ่นก็อยู่ได้ดีอยู่ครับแต่ว่าก็เอาเหลือตนเพิ่นก็ให้น้ำเพิ่นแน่ นะครับให้น้ำเพิ่นน้ำ อยู่ในสวนนี่ก็มีอยู่5ต้นนะครับ5ต้น ขามเปรี้ยวยักษ์นะครับ ปลูกไว้โดนเติบแล้วนะครับ ไว้โดนเติบแล้ว